มานะคะ หยวกหน้าบอกว่าฝ่ายเราร้องเรียนป่าแหว่งก่อน บอค่ะ ฝ่ายเราร้องเรียน5 ไร่ค่ะ เจาะจงส่วนบุคคลค่ะมามีการซื้อขายกันค่ะ นะสวัสดีนะคะสวัสดีทุกท่านเอาเรื่องแรกก่อนนะคะเรื่องที่สามเหลี่ยมทองคำนะคะ อีเศษฝรั่งนะ กูจะบอกเลยว่าต้นสายปลายเหตุของสามเหลี่ยมทองคำมันมาจากไหนมันมาจาก ทนายสุดหล่อของมึง นะคะ เพราะอะไรทนายสุดหล่อของมึงนี่ไปแนะนำให้พ่อพระเอกและแม่นางเอกนี่ ดำเนินคดีกับก้านมะยม อันดับแรกเลยจุดนี้คือจุดต้นตอของเรื่องเลยนะ ไอ ทนายสุดหล่อของมึงนี่แนะนำให้เขาไปเอาเรื่อง ไปดำเนินคดีไปแจ้งความเอาผิด นะกับ ก้านมะยม กับก้านมะยมซึ่งมันเป็นชนวนแรกเลยมันเป็นชนวนแรกเลยไอ้เรื่องนี้มึงต้องไปโทษทนายสุดหล่อของมึง นะ การตัดสินใจของคนที่เป็นคนบ้านๆเขาไม่ได้คิดที่จะ เอาเรื่องเอาราวแต่เป็นการยุแยงยุยงส่งเสริมจาก ทนายสุดหล่อของมึงให้เอาผิด ก้านมะยมดังนั้นก้านมะยมเลย ติดใจ เลยไม่พอใจ นะในส่วนนี้นะคือนี่คือต้นสายปลายเหตุเลย จากการที่เอาผิด เรื่องของ ที่สามเหลี่ยมทองคำนะแล้วทีนี้มามีการดำเนินการเอาผิด สามเหลี่ยมทองคำ นะ จะอธิบายอย่างนี้ สามเหลี่ยมทองคำโดน พ่อเอกโดนแจ้งข้อกล่าวหาว่ารุกป่านะตรงสามเหลี่ยมทองคำคือที่2 งานกว่า2 งานกับอีกไม่กี่ตารางอ่ะ นะตรงนั้น เรา <coughs> ตรงนั้นเราเป็นคนที่ต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหลมาเรารู้ว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงอะไรแบบไหน นะ คืออะไร ที่ตรงนั้นมีการแจ้งการถือครองสิทธิ์มันไม่ได้ป่ามันไม่ใช่ป่าสงวนนะแต่คนที่เรื่องนี้ก็จะไม่อยากจะพูดซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่คนที่ต่อสู้ให้เขาต่อสู้ผิดทาง นะด้วยไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลกลใด นะในส่วนนี้นะในเมื่อมีคำสั่งศาลในเมื่อมีคำสั่งศาลแล้วว่าให้เคลื่อนย้าย ให้เคลื่อนย้าย องค์ปู่ออกจากพื้นที่คือศาลตัดสินว่าพื้นที่ตรงนั้นเป็นป่าสงวนแล้วนะ มึงบอกว่า มันน่ะอยากกันเก็บไว้เป็นของส่วนตัวไหนตอนสร้างมึงบอกว่าให้เป็นสาธารณะมึงมาถามกูดิ ก็ พอมีคำตัดสินคำพิพากษาว่าให้เคลื่อนย้ายออกจากพื้นที่ เราวิ่งเต้นนะ เราวิ่งเต้นอะไรวิ่งเต้นเพื่อที่จะไปขอให้กับทางรัฐหรือว่าหน่วยงานต่างๆนี่รับไว้ จนได้มีการ เลื่อนกำหนดการจากศาลศาลให้เวลา30วัน ได้เลื่อนไป1นัดเพราะว่าอะไรเพราะไปคุยตอนแรกไปคุยกับเทศบาลเทศบาลไม่รับไปคุยกับนายอำเภอนายอำเภอไม่รับแล้วมึงแนะนำว่ายังไงมึงแนะนำบอกว่าถ้าคุยกับป่าไม้มันก็จบ มึงคิดดูดีๆนะว่าป่าไม้เป็นโจทก์ฟ้อง ป่าไม้เป็นโจทก์ฟ้องแล้วทีนี้ป่าไม้ต้องการอะไรป่าไม้ต้องการให้ทุบทำลาย ถ้าไปขอเขาเขาจะเอาไว้เหรออีสัตว์อีโง่ ป่าไม้เขาต้องการให้ทุบทำลายพญานาคแต่ศาลน่ะเขาเรียกว่าศาลน่ะเมตตา ศาลเมตตาซึ่งเห็นว่าพญานาคนี่เป็นทรัพย์สินของพ่อพระเอกก็เลยอนุโลมให้มีการเคลื่อนย้ายไม่ต้องทุบทำลายตรงนั้น แล้วมึงมีหน้าให้พวกกูนี่ไปขอป่าไม้เหรอ มันสิเป็นไปได้ปะคะกูไปขอหน่วยงานแล้วนะ สิ่งเดียวที่ไม่ได้ไปคือไปหาท่านผู้ว่า แต่ เทศบาลนายกเทศบาล นายอำเภอไปแล้วไม่มีใครรับและแม้กระทั่ง อะไรแม้กระทั่งวัดวาอาราม ก็ไม่มีใครรับ ให้พวกกูทำยังไงคะ อันที่จริงแล้วเขาพร้อมที่จะสละให้เป็นสาธารณะและมึงบอกว่าให้ไปคุยกับป่าไม้ให้ไปแล้วมันก็จบ ป่าไม้ต้องการให้ทุบทำลายอีโง่มึงจะให้พวกกูไปขอยังไงคะ เขาให้ทุบ แล้วอีกฝ่ายหนึ่งน่ะเตรียมค้อนไว้รอแล้วค่ะ คนที่ร้องน่ะคนที่ฟ้องคนที่เป็นโจทก์คือป่าไม้ มึงอยู่ในสถานการณ์นั้นไหม อีกฝ่ายหนึ่งเตรียมค้อนปอนรอไว้แล้วค่ะรอทุบมาค่ะ ใช่ไหม จะไปขอได้จังไดคะ มึงก็เว้าง่ายแล้วค่ะ เออ แต่พวกหน่วยงานนี่น่ะ พวกหน่วยงาน พวกอะไรนะ ฝ่ายปกครอง ท้องที่ ไปหาหมดแล้วจ้า บ่มีไผรับจ้า บ่มีไผกล้า เออ ไม่มีใครกล้า กูก็ยังงงอยู่นะ แต่ว่าพวกกูอะผิดอยู่อย่างเดียว คือพวกกูไม่ได้วิ่งไปหาผู้ว่า การที่วิ่งหาคนที่จะรับช่วงต่อ เสียเวลาไปอ่ะ นัดหนึ่ง ศาลเขานัด 30 วันใช่ไหม ต้องไปผัดอีกอ่ะ อีกนัดหนึ่งน่ะ หมดไปนัดแรก จนมานั่งปรึกษากันว่าจะทำยังไงดี ถ้าสมมุติเราไม่ย้ายนี่ ฝ่ายตรงข้ามต้องทุบแน่นอน ฝ่ายตรงข้ามต้องทุบแน่นอนใช่ไหม จนป้าสวนผักจนพ่อพระเอกนี่ ตัดสินใจว่า ถ้างั้นเราก็ย้ายไป ต้องหาที่ที่มันถูกต้องที่มีโฉนด แล้วก็บ่เสียเวลาการหาที่หาหยัง ที่จริงแล้วนะ <coughs> พ่อพระเอกและแม่นางเอกตั้งใจจะให้เป็นสาธารณะตั้งแต่แรก มันบ่มีคนเอา บ่มีคนรับ มึงอย่ามาบอกว่าตอนนี้เอาไปเป็นของตัวเอง ใช่สิ เอาไปเป็นของตัวเอง เพราะไม่อยากให้โดนทุบทำลาย ไม่อยากให้โดนทุบทำลาย แล้วเอาไปในที่ของตัวเอง มันก็ต้องเป็นของตัวเองใช่ไหม แต่เขาก็ไม่ได้เห็นแก่ตัว ละแวกนั้น คนในหมู่บ้านนั้น เขาก็ได้อะไร ผลประโยชน์ร่วมหมดจ้ะ ค่ะ มึงยังมีหน้ามาบอก แค่ไปคุยกับป่าไม้ เออ ก็จบไหม มึงอย่าลืมนะว่าป่าไม้เป็นโจทก์ ป่าไม้ต้องการอะไร ให้ทุบทำลายองค์ปู่ค่ะ เขาบ่ได้ให้เอาไว้ เขาบ่ได้ให้จ่งไว้เด้อจ้า เออ แล้วมึงคิดเหรอว่าเขาจะรับไว้ เออ คิดง่าย